สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบห้า ครับเดือนกุมภาครับท่านผู้ชมครับจะให้ดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้แอดมินอยู่สนามบินสุวรรณภูมิทั้งวันเลยครับทั้งเช้าทั้งช่วงบ่ายครับวันนี้จะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าก่อนนะครับตอนเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาครับเนี่ยฮะทุกคนโอ้ไม่นึกว่าตอนเช้าๆมาแบบนี้จะมีลูกค้าต่างชาติเยอะขนาดนี้ครับนี่ฮะอันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับระหว่างประเทศประตูซีครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ฮะ มีกรุ๊ปมาแล้วครับทุกคนกรุ๊ปที่เราเห็นตรงตรงหน้าตรงนี้ก็คือนี่ครับเป็นอินเดียครับกรุ๊ปใหญ่เลยนะครับประมาณเกือบเกือบสี่สิบคนเลยครับเห็นไหมฮะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูบรรยากาศในช่วงเช้าด้วยแล้วก็อีกทีก็ช่วงบ่ายนะครับว่าวันนี้ครับจะคึกคักแล้วก็ยัง มีนักท่องเที่ยวครับเดินทางมายังบ้านเราเยอะเหมือนเช่นช่วงประมาณปลายปีไหมครับทุกคนก็มาดูด้วยกันทั้งวันเลยครับวันนี้ครับ จะให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าครับทุกคนจะให้ดูตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับผู้โดยสารขาเข้านี่ครับตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับดูดิครับไม่ว่าเวลาไหนครับผมมาที่นี่ก็จะเยอะอย่างนี้ทุกวันเลยครับนี่ครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับในส่วนของประตูซีครับนี่ครับ ผู้โดยสารขาเข้าครับทุกคนนี่ครับว้าวทำไมเยอะเอางี้ครับทุกคนนี่ครับ ออกมาอีกแล้วนี่ครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูครับอันนี้คือ ช่วงเช้านะครับยุ่งมากครับช่วงเช้าวันนี้เราจะเห็นมีเป็นกลุ่มยุโรปครับเยอะมาก flight ยุโรปครับจะเป็นของสายการบินตะวันออกกลางนะครับที่เดินทางมายังบ้านเราช่วงนี้ครับนี่ครับมีทั้งแถวแถวแถวโซนเยอรมนีครับแถวอังกฤษนะครับแถวเนเธอร์แลนด์นะครับสเปนนะครับนี่ครับ มาเยอะมากเลยช่วงนี้เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ คือเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับอันนี้คือกรุ๊ปมาแล้วครับอันนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งจะให้ดูบรรยากาศนะครับว้าว เนี่ย อันนี้จะเป็นน้องที่เป็น rep นะครับเป็นตัวแทนของชาวรัสเซียครับที่จะมารับกรุ๊ป charter ครับวันนี้ฮะนี่ฮะแสดงว่าวันนี้มีกรุ๊ปรัสเซียเยอะมากเลย ไปแล้วครับกรุ๊ปใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นสเปนนะครับทุกคนนะครับสเปน นี่ครับเป็น นักเที่ยวสูงวัย maybe Spain right Spain
Yes.
Spain wow
Vamos, vamos.
Vamos <laughs> Can you speak Spain
A little bit.
A little bit <laughs> โอ้ทุกคนอีกกรุ๊ปใหญ่มาแล้วครับอินเดียมาแล้วอีกกรุ๊ปหนึ่งนี่ฮะ ว้าว ตอน
What are you doing?
videos <laughs>
For for you?
yeah <laughs> ไม่คิดว่าตอนเช้าวันนี้ครับจะคึกคักไปด้วยปริมาณของนักท่องเที่ยวครับทุกคนนะครับ อินเดียจุดใหญ่มากเนี่ย นี่ครับวันนี้ทั้งวันครับดูกันจุๆนะครับวันแอดมินจะมาดูบรรยากาศนะครับ ของวันอาทิตย์ กี่คนครับอินเดียวันนี้พี่ กี่คนครับ Namaste Namaste <laughs> From India, right? From India. Where you from? India. Namaste Namaste มาแล้ว India. <laughs> I can speak a little bit. <laughs> ครับตอนนี้แอดมินมาอยู่สนามบินในช่วงบ่ายครับนะครับ หลังจากที่ผมให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศในช่วงเช้าประมาณ แปดเก้าโมงไปแล้ว วันนี้จะให้ดูบรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับ โอ้ ให้ดูดิครับทุกคนนี่ครับ ยุโรปนะครับยังเยอะอยู่ครับนี่ครับยังเยอะอยู่เลยนี่ครับ ส่วนหนึ่งก็ครับมาจาก domestic flight ครับบินภายในประเทศครับนี่ครับ อันนี้คือประตู C นะครับ ประตู C นี่ครับตรงจุด meeting point ให้ดูบรรยากาศวันนี้ครับ เยอะมากเลย ยังไม่ได้พาไปดูในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ ระหว่างประเทศครับ แต่ให้ดูตรงส่วนนี้ก่อนครับทุกคนนี่ฮะ โอ้นี่ทุกคนเห็นไหมครับ เยอะจริง ๆ เลยนี่ฮะก็ ประมาณเดือนตอนนี้เดือนปลายๆกุมภานะครับ น่าจะนะครับ น่าจะประมาณสี่ล้านห้าล้านคนได้แล้วครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาบ้านเราช่วงนี้ฮะ นี่ครับดูกันจุกๆครับวันนี้ครับแอดมินอยู่สนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่ flight เช้าแล้วครับ แล้วก็ยาวจนถึง flight บ่ายเลยครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วครับให้ดูฮะ อือฮึ คึกคักมากเลยครับทุกคนปีนี้เป็นอะไรที่เยอะมาก ผมไปอ่านบทความมานะครับ ที่ตลาดร่มหุบก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งครับ ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากเป็นพิเศษครับนี่ฮะคือปกตินะครับมันจะไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากแต่ ปีนี้เป็นปีที่แบบถล่มทลายจริงๆครับนักท่องเที่ยวทะลักทะล้นมากจริงครับที่มาบ้านเราในช่วงนี้ครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศตอน สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีนะท่านผู้ชมให้ดูนี่ครับ อันนี้คือในส่วนของทางออกนะครับ B ครับมาเป็น meeting point ครับนี่ครับนี่ฮะเยอะมากเลย เห็นแล้วรู้สึกดีใจนะครับเนาะแต่เขาจะรู้ไหมครับว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ครับกรุงเทพมหานครทั่วทุกภาคของบ้านเราครับนี่ครับอากาศร้อนมากจริงครับร้อนมากจริงเลย อยากให้ถึงเดือนมีเมษาไวๆครับ จะได้ อ่ามีเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์ครับ มันจะได้คลายความร้อนครับนี่ฮะ แต่ก็คือส่วนมากบางบางทัวร์บางนักท่องเที่ยวก็เลือกจะเดินทางมาช่วง high high ปลาย season แบบนี้นะครับ เพราะว่าแพ็กเกจทัวร์มันก็จะถูกกว่าในช่วงของ high season เดือนธันวามกราครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็ราคาก็ค่าตั๋วค่าโรงแรมก็จะถูกลงครับนี่ฮะทำให้นี่ครับ ยัง high season อยู่ในช่วงของปลายปลายนี่ครับไปปลาย season แบบนี้ครับทุกคนนี่ฮะ ดูสิครับทุกคนเยอะแค่ไหนเยอะมากจริงๆเลยนี่ครับ นี่คือที่กำลังทะลักออกมานะครับ ทุกคนให้ดู ชมมีใครทราบไหมครับว่าบ้านเราช่วงนี้มีงานเทศกาลอะไรครับทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้มากันเยอะแบบนี้ฮะแอดมินยังไม่มีข้อมูลนะครับถ้าใครมีข้อมูลที่ ลึกซึ้งนะครับก็สามารถบอกได้นะครับแต่ว่าณวันนี้ตอนนี้ให้ดูดีครับบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมินะครับในส่วนของผู้โดยสารขาเข้านะฮะนี่ฮะ ออกมาเยอะมากเลยฮะทุกคนยุโรปซะส่วนใหญ่เลยครับช่วงบ่ายวันนี้ฮะ ดูสิครับโอ้ จุกๆไปเลยครับทุกคนโอ้ย sorry โทษครับ อืมนะครับเป็น flight attendant ครับแต่งชุดไทยครับทุกคนให้ดู ว้าวทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกประตูทางออกหมายเลขอ่าประตู C ครับจะเยอะแบบนี้ไหมครับทุกคน ดูสิครับทุกคนแน่นมากแน่นจริงๆเลยฮะ ให้ดูฮะ อันนี้ที่เห็นแต่งชุดไทยสีม่วงน่าจะเป็นอ่าพนักงานต้อนรับนะครับของการบินไทยครับทุกคนนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากครับชุดไทยนะครับเห็นไหมครับเรานำชุดไทยไปเผยแพร่ครับยังทั่วโลกเลยครับทุกคนเห็นไหมครับสวยด้วยว้าว เนี่ย ดูว่าแน่นไหมครับแน่นไหมฮะแน่นมากวันนี้ให้ดูแทบเดินไม่ได้เลยครับทุกคนนี่ครับนี่ดู บรรยากาศมุมสูงนะครับของตัวโถงผู้โดยสารครับขาเข้าระหว่างประเทศครับทุกคนว้าว ครับ นี่ฮะ ช่วงเช้าวันนี้ก็แน่นแล้วครับช่วงบ่ายแน่นกว่าครับทุกคนครับแน่นกว่าช่วงบ่ายครับทุกคนต้องใช้ครับนี่ฮะ ดูสิครับทุกคน โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันนะทุกคนไม่อยากคิดเลยว่าถึงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยครับเราจะมียอดนักท่องเที่ยวประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ เยอะจริงๆเลยครับเยอะมากจริงเลยรู้จักตรงนี้ก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับเนี่ยคึกคักมากเลย ก็วันนี้แอดมินมาทำงานนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยทั้งวันครับก็จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปของวันนี้นะครับนี่ฮะ เป็นอย่างนี้ทุกวันนะท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่เช้ามานะครับยาวมาเลยครับนี่ฮะเยอะจริงๆเลย โอ้ถ้าใครจะมารับญาติพี่น้องนะครับขับรถมานะครับเผื่อเวลาเยอะๆนะท่านผู้ชมเพราะว่านี่เยอะมากจริงกรุ๊ปที่เห็นนี่คือเป็น เอฟ ไอ ที นะครับ เอ ที ก็คือมาเป็นกรุ๊ปคณะเล็กๆครับมาส่วนตัวไม่ได้มากับกรุ๊ปทัวร์คณะใหญ่นะครับนี่ครับออกมาตรงนี้นะครับ ที่ยืนรอตรงนี้ก็คือยืนรอรถครับรอคนขับมารับไปโรงแรมหรือว่าไปที่พักนะครับนี่ฮะ โอ้วันหยุดยาวนี่ครับจุกๆเต็มๆเลยครับทุกคนนี่ครับบ้านเราก็หยุดตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับใน วันชดเชยวันมาฆบูชาครับนี่ครับ ดูสิครับทุกคนวันนี้แอดมินมีเวลาไปถ่ายบรรยากาศในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับจะให้ดูเฉพาะโดยรวมนะครับของในโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับทั้งประตู B ประตู C นะครับ ดูบรรยากาศในส่วนของโซนอาหารนะครับร้านอาหารทั่วไปนะครับก็ยังเยอะครับทุกคนแน่นทุกร้านเช่นกันนะครับทุกคน โอ้โหวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเพราะว่ามันเยอะจริงๆเลย คือรู้สึกแปลกประหลาดใจนะครับบางวันไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับแต่วันนี้นะครับทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ครับ ทุกร้านแน่นหมดเลยครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ คึกคักมากสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราวันนี้คึกคักมากจริงครับทุกคน ดูภาพอีกมุมสูงตรงนี้นะครับนี่ครับประตู B ครับออกมาแล้วครับทุกคนนี่ครับดูที่ครับเยอะมากเลย ท่านผู้ชมจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับนี่ฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเยอะไหมครับเยอะไหมครับเยอะมากเลยเนาะนี่ครับให้ดู นี่ฮะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ <laughs> เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับท่านผู้ชมนะครับก็ ไปเที่ยวไหนก็นะครับต้องพกร่มพกครีมกันแดดแล้วครับเพราะว่าอากาศที่แดดบ้านเราวันนี้แรงมากร้อนมากฮะ ให้ดูดีครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมจะให้ดู กรุ๊ปนี้น่าจะเป็นกรุ๊ปชาวญี่ปุ่นนะครับนี่ครับออกมาแล้วนี่ครับอันนี้คือลานจอดนะครับลานจอดของแอตตาก็คือลานจอดสำหรับกรุ๊ปทัวร์คันใหญ่ๆนะครับนี่ครับรถบัสที่มารอ standby ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ ก็จะรอรับท่องเที่ยวตรงนี้ครับนี่ครับเป็นสัดส่วนเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับนี่ฮะ อันนี้คือรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้านะทุกคนเดี๋ยววันหลังนะครับว่างๆแอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้านี่ครับพลังงานไฟฟ้านี่ครับของสนามบินสุวรรณภูมิครับมีเยอะแล้วก็ได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนครับแต่วันนี้ให้ดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวไปก่อนนะครับ โอ้มาเรื่อยเลยครับทุกคนนี่ครับออกมาเรื่อยๆเลย ในช่วงปลายซีซั่นแบบนี้นะครับกลุ่มยุโรปนะครับก็ยังมีเข้ามาเรื่อยนะครับนี่ครับก็จะเป็นชาวสเปนครับชาวโปรตุเกสครับชาวฝรั่งเศสชาวฮอลแลนด์นี่ครับก็ยังมีมาเรื่อยอย่างวันนี้ครับเห็นไหมครับกลุ่มนี้มาแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะเป็น around trip นะครับเป็นทริปที่ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสิบวันครับนี่ครับเริ่มจากกรุงเทพไปแล้วก็ขึ้นเหนือครับแล้วก็ไปจบที่ใต้ครับภาคใต้ทะเลบ้านเราครับนี่ฮะ ตอนนี้แอดมินเข้ามาอยู่ในส่วนของข้างในแล้วครับนี่ครับจะให้ดูบรรยากาศใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวแล้วครับที่ออกมานะครับนี่ฮะ ให้ดูหน้าจอวันนี้นะครับนี่ครับไฟช่วงบ่ายที่ลงนี่ครับเห็นไหมครับโหเยอะมากทั้งเป็นภายในและก็ระหว่างประเทศครับนี่ฮะเยอะจริงๆเลยฮะนี่ฮะ ไม่แปลกใจว่าทำไมนี่ครับโถงผู้โดยสารนี่ครับตรงนี้มันถึงได้แน่นมากและเยอะมากนี่ครับ ให้ดูสิครับทุกคนเห็นไหมครับวุ่นวายมาก อันนี้คือทางออกประตู บี นะครับที่ออกมาแล้วนี่ครับทุกคนนี่ฮะ นั่นเป็นทุกส่วนครับในส่วนของร้านอาหารนะครับทั่วไปนะครับฟู้ดคอร์ทก็แน่นครับนี่ครับลงลานจอดรถก็แน่นฮะ ให้ดูดีครับทุกคนอันนี้คือทางออกนะครับหมายเลขสามสี่นะครับที่จะไปเจอญาติพี่น้องหรือว่าเจอตัวแทนของโรงแรมครับนี่ครับ โอ้โห ให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ท่านผู้ชมนี่ครับวันหยุดยาวของบ้านเราครับนี่ฮะ นักท่องเที่ยวก็ยังไหลเข้ามายังเยอะอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ครับในช่วงปลายซีซั่นแบบนี้แล้วครับนี่ฮะ แน่นมากอันนี้คือถ่ายจากข้างในนะครับออกไปยังในส่วนของนี่ครับที่ ญาติพี่น้องหรือว่านี่ครับตัวแทนโรงแรมมายืนรอรับป้ายนี่ครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกทางออกหนึ่งนะครับประตู C ครับนี่ครับ นี่ฮะตอนนี้คือตรงนี้คือแน่นแล้วครับเยอะแล้วนี่ฮะมากจริงเลย โอ้วันนี้แอดมินไปในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากครับ ช่วงเช้าอากาศยังร้อนอยู่นะครับแปดโมงเก้าโมงนี้เริ่มร้อนแล้วครับ นี่ฮะทุกคนยุโรปก็ยังหนีหนาวเข้ามานะครับ ส่วนมากก็จะใส่พวกแจ็คเก็ตสเวตเตอร์ครับ <laughs> แต่คิดว่าพอมาเจออากาศบ้านเรานี้ต้องรีบถอดเลยครับ เพราะมันร้อนมาก ดูสิครับทุกคนท่านผู้ชมให้ดูตรงโซนนี้ครับนี่ครับออกมากันเยอะเลย นี่ฮะโหบ้านเราเนื้อหอมจริงนะครับทุกคนนี่ครับเศรษฐกิจบ้านเราจริงๆอะฟื้นตัวไวมากครับทุกคนถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรกัมพูชาเวียดนามครับบ้านเราก็ถือว่าโชคดีครับโชคดีมากๆครับเพราะว่าการท่องเที่ยวครับทำให้เศรษฐกิจบ้านเราครับดูจะสดใสกว่า แล้วก็มีอนาคตกว่าเพื่อนบ้านบ้านเราหลายคนเลยฮะดูสิครับ <laughs> บรรยากาศดูดิครับทุกคน คือชั้นสองชั้นสามก็สามารถมองเห็นได้ครับว่าผู้โดยสารที่เดินออกมานะครับ อยู่ตรงไหนบ้างก็สามารถที่จะเรียกหากันได้ครับโบกมือทักทายกันได้ ให้ดูครับให้ดู <laughs> ดูสิครับทุกคนนี้ฮะส่วนหนึ่งก็จะมีกลุ่มคนไทยนะครับ ที่หยุดยาวก็ถือโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศครับนะครับ ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับนี่ฮะก็เดินทางกลับมาส่วนหนึ่งด้วยครับ แล้วก็นี่ครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นยุโรปชาวเอเชียบ้านเราครับที่มาเที่ยวบ้านเราครับว้าวท่านผู้ชมจะให้ดูกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปหนึ่งครับเห็นไหมครับที่ไกลๆตรงนั้นครับกรุ๊ปหมวกแดงครับเป็นกรุ๊ปของชาวเวียดนามครับ มาแล้วทุกคนเยอะมากเนี่ยฮะเยอะจริงๆเลยเห็นไหมฮะโอ้โห <laughs> นี่ครับกรุ๊ปใหญ่มาพร้อมกัน แล้วก็จะลงบันไดเลื่อนนะครับ ไปยังจุด meeting point ครับจุดนัดพบด้วยกัน แล้วก็จะเดินทางต่อไปเวียดนามนะครับส่วนมากก็จะนอนกรุงเทพอยู่วันสองวันครับ แล้วก็จะไปที่พัทยาครับค้างคืนที่พัทยา และตอนที่ขาดไม่ได้ครับโปรแกรมที่ต้องไปช้อปปิ้งก็คือนี่ครับห้างบิ๊กซีครับส่วนใหญ่บิ๊กซีที่จะไปช้อปปิ้งก็จะเป็นที่ราชดำริครับเอ่อแอดมินขออภัยนะครับ เห็นหมวกแดงแล้วธงชาติขออภัยนะครับ ไม่ใช่เวียดนามนะนั่นเป็นชาวจีนครับ จีนแผ่นดินใหญ่ครับทุกคนนี่ฮะคือจริงๆจีนแผ่นดินใหญ่ก็ การซื้อของก็ไม่ต่างกับชาวเวียดนามครับ ของกินของขบเคี้ยวนะครับ เป็นสินค้าหลักๆครับที่สามารถที่จะโกยเม็ดเงินได้นะครับ จากนักท่องเที่ยวชาวจีนครับทุกคนนี่ฮะเยอะมากเลยนี่ฮะลงไปแล้วนี่ครับกรุ๊ปใหญ่เลยนี่ครับเห็นไหมครับธงสีเหลืองครับเป็นสัญลักษณ์นี่ฮะเห็นหมวกแดงตอนแรกแอดมินนึกว่าเป็นชาวเวียดนามครับวันนี้ยังไม่เจอชาวเวียดนามนะครับ จะเป็นกรุ๊ปแดงจีนนะครับเป็นใหญ่นะครับทุกคนนี่ครับใหญ่เยอะมากนะครับ โอ้โอ้กรุ๊ปจีนมาแล้วครับทุกคนนี่ครับ นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันอาทิตย์นะครับเดือนกุมภาพันธ์ครับก็ยังคึกคักแล้วก็หนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวเอเชียชาวยุโรปนะครับก็ยังเยอะเช่นเดิมครับนี่ครับก็ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้อย่าลืมนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ